สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมา มากินตำอีหยังบุ เอาลงไป โอ้โคกก็มาหนักแต่น้อยอีพ่อแม่ข่อยเอ้ย เนี่ย ผักมันนี่เก็บมาแต่สวนได้จ้ะเนี่ย ผักเจ้าของเว้ยเดี๋ยวแต่งหน้าตากันนะพี่น้องโอ้ย ผักมันก็เก็บมาเนี่ยอันมันหลายว่าไว้ไอ้เนี่ยอ่ะอันนี้ทีนหมูค่ะทีนหมู อ้างอ้างอ้างมักอ้าง ทีนหมู ตีนไก่มาบัดนี้ตีนไก่มา ตีนไก่เดี๋ยวนี้ที่สุดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาแรงแล้วล่ะ แรงมาแรงก็สร้างอันนี้อะไรก็ แคบหมูไว้นี่แหละไม่ต้องแต่ง อันนี้ไข่บีจักหน่อยนึง เนี่ย อันนี้เส้นจะเส้น ต้มเส้นหิวหิวหิวตายเข่าตายเข่ามาไม่ใช่ดอกเจ้าอย่าว่ามากพูดมากกินเลย อย่าว่าไรไงห่าง นี่จะหน้าตานั่นนั่นนั่น นี่ ผักมันนี่เด้อค่ะเด้อเพิ่นว่ายายดอกบ่กินสันสิตายเด้อพะนะก็เลยเก็บเพิ่นว่าเอามาอ้างก่อน อ้างจักนิดจักหน่อย เดี๋ยวฉันจะให้เธอไปว่าซั่นก็เลยบอกเขาอยู่ บอกเขาอยู่จ้ะ มาอย่าว่าไหลมากินซะเถอะ หิวหิวหิว เห็นได้ดอกบ่เนาะ คุณคนอยากจะบ่ได้กล้องโอ้ยโอ้ยอันนี้ก็ตีนหมูค่ะบ่แกะเบิด เอาลงซะเนาะบ่มีประโยชน์ เอาเช็ดจักหน่อยเลย พุ่นน่ะโอ้ยไปนั่งใส่นอกจังสิเห็นเจ้าของพะนะโอ้ยเอามาใกล้ๆแน่เดี๋ยวก็เด้อค่ะ ไปเบิ่งกล้องอีกก่อนจักหน่อย นั่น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 โอ้ยจะเป็นเรื่องมากแล้วยายดอกเจ้าก็ได้ พุ่น จ้ะกินน้ำกินน้ำโอ้ยลองข้อก่อนโอ้ยกินเลยได้7-8 นาทีมื้อนี่ ผมสิเห็นเจ้าของว่าซั่นดอกเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เอาไปใกล้ๆจังเลยเนาะ โอ้ยเห็นเจ้าของไหม มันก็เก็บมาบ่หันบ่ทันได้ลืมต้นซ้ำ มาพี่จะไปบังเพิ่นมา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 พี่น้องจ้า มามามา โอ้ยฮอดบ่ทันได้ถ่ายไว้ซ้ำเนี่ย เฮ้ยมันอลังการงานสร้าง ผักเนี่ยบ่เป็นแนวอื่น มาจ้ะนี่ เดี๋ยวคำแรกแหกหวานก็เลยยายดอกต้องกินสะระแหน่จากกันเจ็บท้อง งามบ่ค่ะงามนั่น งามคือยายดอกล่ะงามคือคนปลูกพะนะพะนะ กินอันนี้จัก3-4คำเด้อบ่เจ็บบ่แสบบ่หยังท้อง อ๋อ กินให้ได้ มีแต่ใบงามๆ อันนี้กระทิม เราไม่อยากอายแต่มันหลายเกินเหตุ มันหลายเกินไป <coughs> อยู่สวน อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว นั่นนั่นโต๊ะ ที่หลากกันมาทั้งพี่มะ แม่กินตำบักแตงตำบักหุ่งตำบักสังใช้กันเนี่ย ทั้งบักหุ่งทั้งบักแตงทั้งแครอทจ้ะ ย่านบ่พอ อ๋อพี่ตีนหมู ว่าสิตำให้เบิ่งก็ย่านมันโดน ย่านมันยาว <laughs> โอ้ยโตกับบ่เป็นใจจ้ะ มาพี่น้องเอ้ยหัวนี่จะแม่นมันขึ้นหลาย งามพร้อมเนี่ย มึงดูไอ้ดอกเก็บมาเดี๋ยวนี้ ลงคลิปช็อตอยู่เนี่ย งามบ่จ้ะมึงดู ในสวนนี่นี่ กินบ่เบิดดอกเอามาอ้าง เนี่ย แล้วก็มีดมีดบ่มีก็เอาแกะเอาก็ได้ดอกท่าน คุณน่ะพี่น้องเอ้ย หวานอยู่ให้ ไม่ได้ซื้อก็ยังสิล่ะมันก็แซ่บ <laughs> จังแซ่บก็ยายดอกแล้วจังเฮ็ดหยังแซ่บอีหลีจ้ะ ว่าบ่พี่น้อง หากเออยังบ่เอาออกเลยจ้ะล้างซื่อๆนี่ล่ะ เด็ดมากเอาออกมาเลยใส่เลยค่ะ ญาติบ่ได้คีบว่าบ่อยากอายละหิวก็หิว มันก็ตีนไก่ นี่ก็ตีนหมู แต่มื้อนี้บ่ใครอันสันทัดตีนบ่ได้สิกิน อันนี้เอาแต่ว่าบ่กินให้เบิ่งก็บ่ได้เนาะ คุณหมอแบบว่าคอเลสเตอรอลหลายหลายพะนะ เหยียบเส้นยาแดงอยู่ซั่น บางไม่เอาตายคาปากเอาเนาะ บ่ได้กินดีอยู่ดีมีแห้ง กินแซ่บเอาล่ะ มาพี่น้อง ยายดอกม่วงม่ามจังเลยขอโทษเด้อว่าบ่อยากอายนี่ล่ะ ขอโทษต่อหน้าต่อตานี่ล่ะ มักก็เบิ่งไอ้ยายดอกมักก็กดไลค์ บ่มักก็เลื่อนผ่านโลดจ้า เอาเจ้าก็ติดกันแบบนี้ข้อยสิกินเจ้าได้ติเนี่ย ข้อยก็หิว เอา กินเหล้าแน่แล้วสิเครียดแล้วสิบ่มาอีก จะเป็นมุมมากเนาะยายนี่ กราบขอโทษเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ผักชีลาวเนี่ยถือกันดีขนาดเลย กับทุแนว ผักชีไทยก็เอามาได้หังบ่ได้กินดอกเอามาอ้าง ผู้ใดอยากได้บอกเด้อพี่น้องเลยเนี่ยโซ่แล้วแล้วก็ทิมเด้อเนี่ย บอกเขาอยู่หนูต้องไปโซ่ก่อนไปเข้ากล้องให้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาทิมพะนะบอกเขา <laughs> เสียงได้ยินอยู่นี่เสียงน้ำตกเลยจ้ะเด้อ ก็ซาหมู่บ้านอันพายุเข้าจ้า มื้อนี้มื้อแลงอีกสั่นเดี๋ยวดอกเลยฟ้าวเฮ็ดคลิป เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง น้ำโอ้โหหลากขนาดเลยจ้า โอ้ยเผ็ดพี่น้องจ๋า เสียงน้ำหลากโอ้ยน้ำคักๆแต่ว่าบ้านยายดอกอยู่เทิงอยู่ ของแซ่บตายข้าปากเอาละสู ขัดโยนไปก็ให้กาเนี่ย แต่แม่ยายดอกเขาบ่กิน แม่ยายดอกเขาบ่กินอาหารคน แคบหมู แคบหมูเหลีย อันเก่าเหลียเอามากิน ไม่ต้องหลายอีพี่น้องเอ้ยผักน่ะ เนี่ย อกแล่นอกอันเล็ดอกหยังน่ะเยอะออกเอิ้นอกแล่น คันเฮาเอิ้นกันเพิ่นบ่ให้มันบ่แซ่บเด้ ต้องตั้งชื่อให้เพิ่นม่วนๆ เพิ่นก็อันเล็ดอกพะนะ คันว่าโอกแล่นคือประเทศโอกแล่นก็สิแพงเป็นตาแพงเนาะ <laughs> มันก็สิแซ่บพะนะ เฮ็ดสลัดเฮ็ดจนเปิดแล้วล่ะว่าบ่อยากอาย เก็บไปฝากพี่น้องอยู่บริษัทก็เพราะปานนั้น ส่วนเขาว่าไม่เอาไม่เอาพะนะ ผู้นั้นก็บ่เอาผู้นี้ก็บ่เอาอีละไนพะนะ มันหลายมันหลายอีหลีพี่น้องจ๋าแต่ว่าผักชีลาวยายดอกบ่ให้ไผ กินบ่เบิดเอาไว้ออมผักชีไทยก็ขอโทษสิทิมสะระแหน่ก็ทิมอิหยังก็ทิม เพราะว่าอันเอาใส่ตู้เย็นก็รก บ่อึดบ่อยากเดี๋ยวยายดอกสิเฮ็ด คลิปให้เบิ่งหลายหลายโอ๊ยหันตัดต่อเป็นนะพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนนำยายดอก บ่ได้ปลูกยากบ่ได้ปลูกยาก นางขึ้นมาให้ทุกปี บ่ฮักบ่มักนางก็ได้จั่งใดเนาะ สะระแหน่สะดีอยู่ไสอีกอะ มาให้แม่กินแหน่ บ่เจ็บท้องบ่ย้านเด้อจ้ะถ้ามีสะระแหน่แต่ย้านแสบแต่ดาก แสบอีหลีพี่น้องจ๋า <laughs> น่ะ มาพร้อมยายดอกนี่มาจากประเทศไทย ยายดอกเฒ่าลงเฒ่าลงนางละสาวขึ้นสาวขึ้นงามให้ สร้างเลยสร้างนางอยู่ <laughs> สร้างหอดผักเด้อคนนะ <laughs> โอ๊ยยายดอกเจ้าก็บอกไปทั่ว อ๋อไม่กินหนูจะตายเหรอ อันนี้ชีนไข่ <laughs> นกหนูปูปลา เงื่อนไปให้นกหนูปูปลากาไก่มากิน อย่าไปแพง เพิ่นก็มีชีวิตเพิ่นก็อยากกินอยากอยู่ <coughs> แนวใดเฮาเฮ็ดให้สังคมได้ก็เฮ็ด อันนี้ไข่เด้อค่ะไข่7 นาทีอันไข่น้อยนี่บ่ได้ตั้งใจดอกค่ะมันเหลือจากข้าวมันไก่ <laughs> ตรงๆแล้วเนาะ บ่มีทีมแต่ผักค่ะผักมันหลาย บ่ว่าตายเขาบ่นะกินไปกินไปแล้ว หลายแนวแล้วก็สิอิ่ม พี่น้องเอ้ยชีวิตเมืองนอกได้กินซ้ำนี่ก็มีความสุขเนาะแม่นบ่ไทยอยู่เมืองนอกแม่นบ่จ้า แม่นก็มาคอมเมนต์ให้ยายดอกหน่อยเด้อ พะนาพะนาพะนา อ้างท่านเจ้าของเด้อคน เบิ่งดูนั่นมันงามงาม งามคือยายดอกนั่นล่ะ เพิ่นตั้งงามอีเนี่ย กินโลดกินโลดนี่ไม่มีการแสบท้อง กินเข้าไปสาระแน่เนี่ยท้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันโดนไป มันโดนสิพิษ นี่ดอกว่ามักโดน โอ้ยพี่น้องจ๋าโดนเติบแล้วเพราะหลังนอกซ้ำเลยค่ะ I love you I love you.